สภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี สภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายข้าวสาร เจ็ดสิบสาม ตัน ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ รวมใจภักดิ์ ถวายความจงรักภักดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายณัฐไกร นากลาง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี นายพุทธเศรษฐ์ บัวทองสิงห์ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี นายศักดิ์ชัย พรหมโท ผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมจัดกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติ สภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายราชัน ซุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี และรับมอบข้าวสารจากสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี ณ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี สำหรับข้าวสารที่นำมามอบแก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ อันจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและสังคมไทยสืบไป ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ส่งมอบข้าวสารในโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด รวมใจภักดิ์ ถวายความจงรักภักดี โดยนายราชัน ซุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในนามประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีส่งมอบข้าวจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถุง ให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ จังหวัดหนองคาย